เลิกกันไหมมดดำหลุดโป๊ะสัมพันธ์อั้มอธิชาตินัทมีเรียท่ามกลางข่าวลือเลิกทอดกฐินกันคนละวัดรอทั้งคู่ออกมาพูดอีกทีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่คนใกล้ชิดของอั้มอธิชาติและนัทมีเรียอย่างมดดำคชาภาออกมาพูดล่าสุดเรื่องความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะมดดำอ่านข่าวในรายการข่าวใส่ไข่กรณีอั้มอธิชาติและนัทมีเรียไปทอดกฐินจังหวัดเดียวกันคือจังหวัดเชียงใหม่เวลาไล่เลี่ยกันแต่คนละวัดว่าคนก็สาธุกันทั้งคู่เขาก็ถามว่าทำไมไปที่เชียงใหม่เหมือนกันเวลาใกล้เคียงกันเขาไปด้วยกันหรือเปล่าเขาไม่ได้ไปด้วยกันหรอกเขาไม่น่าไปด้วยกันเดี๋ยวรอให้เขาออกมาพูดกันจริงๆชอบตอนไหนรู้ไหมอนุโมทนาสาธุนะคะแต่เลิกกันจริงๆแล้วใช่ไหมคะคอมเมนต์อนุโมทนาสาธุด้วยแต่เลิกกันหรือยังก็อยากจะรู้อยู่เห็นพี่อ้ำอยู่เชียงใหม่ไปหากันหรือเปล่าคะเมื่อถามมดดำว่าเขาเลิกกันไหมมดดำตอบว่าเขาก็คงห่างๆกันนั่นแหละแต่เลิกกันไหมก็ยังไม่รู้เขาเคลียร์กันหรือยังแต่ทะเลาะกันงอนกันไหมตอบเหมือนเดิมก็ยังเหมือนเดิมให้ฝ่ายหญิงออกมาพูดขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ